ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ที่ได้ ชม การสนทนาธรรมในคราวครั้งนี้ ซึ่งอาตมาภาพพระมหาดรดวงจันทร์คุตตสีโล ได้รับเมตตา มอบหมายจากพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเทพวรสิทธาจารย์ เจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รองเจ้าคณะภาคเจ็ดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอน ซึ่งเมตตาจะเดินทาง ไปประกอบศาสนกิจเป็นการเผยแผ่พุทธศาสนาในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ ได้ มีเมตตาต่อลูกศิษย์ที่ได้ส่งไปประกาศพระพุทธศาสนาเป็นพระธรรมทูตในประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วในคราวครั้งนี้ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์เมตตาที่จะเดินทางไปประกอบศาสนกิจ ในการ ทำบุญประจำปีแห่งวัดพุทธชิโนฮิล ซึ่งประจวบกับปีนี้เป็นปีแห่งการ ตื่นรู้เฉลิมฉลอง สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราทราบกันดีว่าเป็นปีพุทธชยันตีการตรัสรู้ สองพันหกร้อย ปี ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรานั้น ในเบื้องต้นนี้อาตมาภาพ อยากจะเล่าสู่ท่านสาธุชนถึงวิธีการนับ การนับพศของพระพุทธศาสนาของเรา ว่าคำว่าพศนั้นมาจากอะไร คำว่าพศนั้นนับกันอย่างไรพศ ย่อมาจากคำว่าพุทธศักราช ซึ่งการนับพศของพุทธศาสนิกชนในโลกนี้ก็ต่างกัน มีอยู่สองแบบ ประเทศใน ผู้นับถือพระพุทธศาสนายกเว้นประเทศไทยเรา ท่านจะนับพศพุทธศักราชนั้นไวกว่าเมืองเมืองไทยเราหนึ่งปี ถามว่าเหตุอะไรจึงนับไวกว่าเมืองไทยเราช้ากว่าเขาหนึ่งปีเพราะอะไร มันเป็นอย่างนี้ท่านสาธุชนทั้งหลาย การนับพศนั้นเริ่มนับจากปีแห่งการเสด็จดับขันธปรินิพพานแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น พระองค์นั้นได้เจริญพระชนมายุแปดสิบพระชันษา พอพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานในปีแห่งการพระชนมายุแปดสิบ บางประเทศ ยกเว้นเมืองไทยไม่ว่าจะเป็นศรีลังกาพม่าลาวเขมรอินเดีย หรือประเทศมหายานทั้งหลายเขาก็เริ่มนับปีพศทันที พอพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ทันทีก็นับเป็นหนึ่ง แต่เมืองไทยของเรานั้นรอให้ครบรอบหนึ่งปี เหมือนเรานับวันเกิดเนี่ยมันนับได้สองอย่างหนึ่งเกิดปุ๊บก็นับเป็นอายุหนึ่งหรือสองพอครบหนึ่งปีแล้วจึงนับเป็นหนึ่งขวบ เมืองไทยของเรานั้นใช้วิธีที่สองก็คือครบรอบแห่งการปรินิพพานหนึ่งปีจึงนับเป็นพศหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมืองไทยของเราจึง นับพศช้ากว่า ประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นพุทธศาสนิกชนเหมือนกันอยู่หนึ่งปี การเฉลิมฉลอง สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้หรือว่าพุทธชยันตีการตรัสรู้ของพุทธเจ้านี้ก็เช่นเดียวกัน องค์การสหประชาชาติ และเพื่อน พุทธศาสนิกชนประเทศอื่นๆก็นับ ครบรอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อ่าเป็น สองพันหกร้อย ปีครบไปแล้ว แต่เมืองไทยของเรานั้น นับ ครบรอบปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยเหตุผลดังที่ ได้ กล่าวกับท่านสาธุชนทั้งหลายไปแล้ว และท่านสาธุชนทั้งหลาย นับยังไงจึงได้ สองพันหกร้อย ปีเพราะว่าปีนี้เป็นพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขานับกันอย่างนี้ว่า พระพุทธเจ้าของเรานั้นพระองค์ทรงตรัสรู้เมื่อพระชนมพรรษา สามสิบห้า แล้วพระองค์ก็แสดงธรรมะโปรดประชาชนคนทั้งหลายอยู่ สี่สิบห้า ปีอายุ แปดสิบ พระชันษาพระองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเริ่มนับการนิพพานพระพุทธเจ้าเป็นพศหนึ่ง จะนับให้ครบปีแห่งการตรัสรู้ก็ต้องย้อนไปอีก สี่สิบห้า ปี เอา สี่สิบห้า มาบวกกับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็จึงเป็น สองพันหกร้อย ปี ด้วยประการฉะนี้จึงเป็นปีครบรอบแห่งการตรัสรู้ เพราะพระองค์ตรัสรู้เมื่ออายุ สามสิบห้า พระชันษา ก็เอา แปดสิบ ลบ สามสิบห้า ก็จะเหลือ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ปีนั่นแหละ คือปีแห่งการเผยแผ่ธรรม ปีแห่งการเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บวกกับ สองพันห้าร้อย ปี ก็จึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีก็จึงเป็น สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ การเฉลิมฉลองหรือว่าพุทธชยันตี ทำขึ้นมาเพื่อประโยชน์อันใด วัตถุประสงค์หลักๆก็เพื่อเป็นการเชิดชูบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราที่พระองค์นั้นทรงมีพระ มหากรุณาธิคุณพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณต่อมวลมนุษยชาติ และโดย ประการที่สอง การเฉลิมฉลองก็เพื่อให้มวลมนุษยชาติมนุษย์ทั้งหลายนั้นมีการตื่นรู้ว่าเรามีศาสดาซึ่งมีพระปัญญา มีพระมหากรุณาธิคุณต่อมวลมนุษยชาติทั้งหลายถึงเพียงนี้ เราก็ต้องเอาสิ่งที่พระองค์นั้นตรัสรู้มาประพฤติปฏิบัติแล้ววิธีการเฉลิมฉลองนั้นทำด้วยวิธีใดบ้าง ท่านสาธุชนทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นโอกาสใดๆก็แล้วแต่ เราต้องย้อนกลับมาดูที่ตัวเรา ว่าเรานั้นเข้าใจในหลักพระพุทธศาสนามากน้อยเพียงไร การฟื้นฟูพุทธศาสนาก็ดีการเฉลิมฉลองในโอกาสวาระใดๆก็ตาม เราจะต้องฟื้นฟูศาสนาในใจของเราเป็นเบื้องต้น ศาสนาไม่ได้อยู่ที่วัด ศาสนาไม่ได้อยู่ที่โบสถ์ศาสนาไม่ได้อยู่ที่เจดีย์ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในสถานที่ใดๆ แต่ศาสนานั้นอยู่ที่คนนับถือคนที่ เป็นพุทธศาสนิกชนคนที่เป็นศาสนิกของศาสนาใดๆก็ต้องรู้เข้าใจในหลักการของศาสนาตนเอง ถ้าเราว่าศาสนาอยู่ที่วัดศาสนาอยู่ที่โบสถ์อยู่ที่เจดีย์ ทำไมในเมืองอินเดีย ซึ่งเป็นเมืองเกิดพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ประกาศเผยแผ่พุทธศาสนาในเมืองอินเดียปัจจุบันนี้ เจดีย์ พุทธคยาที่เมืองอินเดียใหญ่ยิ่งกว่าเจดีย์ดอยสุเทพใหญ่ยิ่งกว่าเจดีย์ใดๆในอเมริกา แต่ทำไมพุทธศาสนาจึงไม่เหลืออยู่ในอินเดียเหลือเพียงตำนานเหลือเพียงพุทธสถานให้คนไปกราบไปไหว้ ประชาชนที่นับถือพุทธศาสนาในอินเดียจึงเหลือเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สิบห้าล้านคน เพราะคนอินเดียนั้นมีอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย ล้านคนที่นับถือพุทธศาสนามีเปอร์เซ็นต์กว่าๆนับคร่าวๆก็ประมาณสักสิบห้าล้านถึงยี่สิบล้านคน ทำไม ทั้งๆที่มี หลักฐานอยู่เพียบพร้อมว่าพุทธเจ้าประสูติตรงนี้ที่ลุมพินีพระพุทธเจ้าตรัสรู้ตรงนี้ที่พุทธคยาพระพุทธเจ้าแสดงปฐมเทศนาที่เมืองพาราณสีสารนาถพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานที่กุสินารานคร มีหลักฐานอยู่พร้อมเจดีย์ วิหารที่เมืองอินเดียใหญ่ยิ่งกว่าเจดีย์ในเมืองไทยหลายๆแห่ง ใหญ่ยิ่งกว่าอเมริกาทุกแห่ง ทำไมคนจึง นับถือศาสนาพุทธน้อยลงก็เพราะว่าศาสนานั้นไม่ได้อยู่ที่สถานที่ศาสนาไม่อยู่ที่โบสถ์ไม่ได้อยู่ที่วิหารแต่ศาสนานั้นอยู่ที่ตัวคน เราจะต้องมาฟื้นฟู มาตระหนักรู้ว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชนปีแห่งการพุทธชยันตีฉลอง สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้นี้เราจะต้องมารู้ว่าเรากล่าวคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเราพึ่งพุทธเจ้าได้ยังไง ธัมมังสรณังคัจฉามิเราเอาพระสงฆ์พระธรรมเป็นที่พึ่งเราพึ่งพระธรรมได้จริงหรือไม่ สังฆังสรณังคัจฉามิเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เราพึ่งพระสงฆ์ได้แบบไหน เราจะต้องมาถามตัวเองอย่างนี้เพราะฉะนั้นใน พุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ต้องถามตัวเองตัวของเรานั่นแหละว่าเราพึ่งพระพุทธเจ้า ได้แบบไหนเราพึ่งพระธรรมได้จริงหรือไม่เราพึ่งพระสงฆ์ได้ยังไง ท่านสาธุชนทั้งหลาย เราพึ่งพระพุทธเจ้าก็ด้วยการนำเอาพระองค์นั้นมาเป็นแบบในการดำเนินชีวิต เพราะพระพุทธเจ้าของเรานั้นเป็นบุคคลที่ภาษาฝรั่งเรียกว่า perfect ที่สุดสมบูรณ์ที่สุด พระองค์ก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ที่เกิดมาแล้ว เหมือนเราทุกอย่างมีอวัยวะสามสิบสองประการเพียงแต่พระองค์นั้นบำเพ็ญพระบารมีมาเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสามารถพิเศษกว่ามนุษย์คนเราก็เพราะบารมีที่สั่งสมไว้แต่โดยหลักทั่วๆไปแล้วพระองค์ก็คือมนุษย์ พระองค์ เป็นเด็กที่ดีดียังไง พระองค์เป็นลูกดีเป็นพี่ดีเป็นสามีดีเป็นพ่อตัวอย่างเป็นพี่ตัวอย่าง เป็นพระบรมครูคือเป็นศาสดาตัวอย่าง พระองค์มีวิถีชีวิตที่ ประสบความสำเร็จ เป็นมกุฎราชกุมารตั้งแต่พระชนมายุ ยี่สิบปี พระองค์ทรงเป็น นักปกครองชั้นเยี่ยมเป็นนักการศึกษาชั้นยอด เป็นบุคคลตัวอย่างในการดำเนินชีวิต โดยญาติโยมสาธุชนที่เคยเดินทางไปประเทศอินเดีย จะเห็นว่า หลัก ที่คนไปกราบไปไหว้เรียกว่าจตุสังเวชนียสถานสี่ประการมีที่ประสูติตรัสรู้แสดงพระธรรมเทศนาและเสด็จดับขันธปรินิพพานนั้น เป็นเสมือนเสาสี่หลักชีวิตที่เราจะต้องนำพระพุทธเจ้าของเรานั้นมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเรา โดยการตรัสรู้นั้น เป็นตัวอย่างของคนในวัยเด็ก ว่าพระพุทธเจ้าเป็นเด็กพระองค์ทรงมีคุณธรรมอะไร ทำไมพ่อแม่จึงรัก ทำไม อยู่กับคนอื่นได้อย่างมีความสุข อันนี้เป็นตัวอย่างของคนในวัยเด็กการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างของคนในวัยศึกษาเล่าเรียน ว่าคนที่จะประสบความสำเร็จในการเรียนในการค้นคว้าแสวงหาความรู้ในชีวิต บางครั้งจะต้องเอาวิริยะความเพียรแม้ชีวิตจะหาไม่ก็ต้องแลกกันมาเพื่อให้ได้ซึ่งความสำเร็จที่ประกอบด้วยสติปัญญาความสามารถของตัวเอง เพราะฉะนั้นการตรัสรู้ก็เป็นตัวอย่างของคนในวัยศึกษาเล่าเรียนคนที่จะประสบความสำเร็จได้จะต้องมีความภาคเพียรพยายามในสถานที่แสดงปฐมเทศนาก็เป็นตัวอย่างของคนในวัยทำงาน ว่าเราจะทำงานยังไงให้ประสบความสำเร็จขอให้กำลังใจท่านสาธุชนว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยพระองค์ทำงานชิ้นแรกมีผู้ที่ ให้การสนับสนุนแค่ห้าคนก็คือปัญจวัคคีย์ห้า เพราะนั้นเราก็นึกถึงว่าพระพุทธเจ้าประสบความสำเร็จมีคนกราบไหว้บูชาทั่วโลกเป็นพันๆล้านในปัจจุบันนี้ได้เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มีคนฟังเทศน์พระองค์แค่ห้าคนก็คือปัญจวัคคีย์ห้า เราจะทำงานกิจการใดๆก็นึกย้อนถึงว่าพ่อคือพระพุทธเจ้าของเรานั้นพระองค์ทำยังไงจึงทำงานได้สำเร็จตั้งบริษัทจนคนมา กราบไหว้บูชาถึง หนึ่งพัน ล้านคนณบัดนี้ และใน การ ปรินิพพานแห่งพระพุทธเจ้าก็เป็นตัวอย่างของคนในวัยเฒ่าแก่ ว่าจะทำตัวยังไงให้คนมีความเคารพมีความนับถือ การเอาพระพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างอย่างนี้ ซึ่งการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีการตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเมืองไทยก็มีการเฉลิมฉลองในเทศกาลแห่งการวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังที่ ท่านสาธุชนทั้งหลายทราบเป็นอย่างดีการประสูติของพุทธเจ้าเป็นตัวอย่างของคนในวัยเด็กว่าพุทธเจ้าประสูติมาแล้วดำเนินชีวิตในวัยเด็กจนกระทั่ง อายุสามสิบห้าปีจึงตรัสรู้เนี่ยพระองค์ทรงดำเนินชีวิตเป็นแบบอย่างให้เราได้เอาเป็น คติเตือนใจได้อย่างไร การตรัสรู้แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป็นตัวอย่างของคนในวัยทำงานว่าคนที่ทำงานจะประสบความสำเร็จได้ต้องมุ่งมั่นบากบั่นใช้ความเพียรพยายามมีความมุมานะอดทนยังไงพระพุทธเจ้าแทบจะเอาพระชนไม่รอด หกปีแห่งการแสวงหาเรียกว่าทุกขกิริยา ในที่สุดผลแห่งการเพียรพยายามพระองค์ก็ตรัสรู้เราก็เอามาเป็นแบบอย่างของคนในวัยทำงาน ในการปรินิพพานก็เป็นตัวอย่างของผู้เฒ่าผู้แก่ ว่าคนที่มีอายุจะต้องอยู่ยังไงให้คนกราบไหว้บูชา เพราะฉะนั้น วันวิสาขบูชาประสูติตรัสรู้และนิพพานแห่งพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะปีแห่งพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปีของการตรัสรู้ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ เราจะต้องถามตัวเอง ว่าเราพึ่งพระพุทธเจ้าพึ่งพระธรรมพึ่งพระสงฆ์ได้อย่างไร จึงกล่าวให้ท่านทั้งหลายฟังเฉพาะพึ่งพระพุทธเจ้าว่าต้องเอาพระองค์นั้นเป็นแบบอย่าง การประสูติก็คือเอามาเป็นแบบอย่างของคนในวัยเด็ก สอนให้เป็นเหมือนพุทธเจ้าว่าพระองค์ดำเนินชีวิตให้มีความสุขในวัยเด็กไม่เกกมะเรกเกเรได้ยังไง การตรัสรู้เป็นตัวอย่างของคนในวัยทำงานว่าจะประสบความสำเร็จต้องทำอย่างไงพุทธเจ้าทำให้เป็นตัวอย่างด้วยการวิริยะอุตสาหะอย่างไร การปรินิพพานเป็นตัวอย่างของผู้เฒ่าผู้แก่ว่าจะอยู่ยังไง ให้ลูกให้หลานนั้น มีความสุขอยู่เป็นหลักให้กับ ครอบครัวให้กับบ้านให้กับสังคมได้อย่างไร ในปีแห่งการ เฉลิมฉลอง การตรัสรู้ หกร้อย สองพันหกร้อย ปีแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้แสดงออก ด้วยกิจกรรมงานบุญอันใด ขอเป็นบุญเป็นกุศล ให้เรานั้นได้ตื่นรู้ได้ประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนแห่งพระพุทธศาสนา และขอบุญจงปกปักรักษาให้ท่านสาธุชนนั้น มีความสุขมีความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมะ แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ แก่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนขอเจริญพร